สมุดโน้ตของพลอย Podcast ที่จะพาทุกคนดำดิ่งลงไปรู้จักกับโลกภายในของตัวเอง ตอนที่ สี่ Episode สิบสี่ INFP และ ISFP in the grip สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจะมาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับ INFP และ ISFP เมื่อตกอยู่ในการควบคุมของฟังก์ชันด้อยนะคะ โดยธรรมชาติแล้วเมื่อ type ยังคงสมดุลอยู่ INFP และ ISFP เป็นกลุ่มคนที่โฟกัสไปที่ค่านิยมส่วนตัว และความเป็นหนึ่งเดียวกับโลกภายใน พวกเขาดูเป็นคนที่มีความยืดหยุ่น เปิดกว้าง ซับซ้อน อ่อนโยน และถ่อมตัว INFP และ ISFP ให้ค่านิยมสูงสุดกับความเป็นตัวของตัวเอง ทั้งกับตัวเองและคนอื่นๆ พวกเขามองเห็นว่าความหลากหลายในโลกใบนี้ช่างเป็นสิ่งที่น่าดึงดูดใจ นอกจากนี้ คนภายนอกมักรับรู้ได้ว่าพวกเขาเป็นคนที่ไม่ตัดสิน ช่างเอาอกช่างเข้าอกเข้าใจ และพร้อมให้อภัยค่ะ แม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกว่าการแสดงความชัดเจนในจุดยืนของตัวเองสำหรับบางเรื่องเป็นเรื่องที่ยาก หากเป็นเรื่องที่เขาเชื่อและใส่ใจจริงๆ พวกเขาสามารถลุกขึ้นมายืนหยัดในเสียงของตัวเองได้ และโฟกัสไปที่ความดีงามในตัวผู้อื่นค่ะ โดยปกติแล้วความเครียดของมนุษย์มี สาม ระดับด้วยกัน กล่าวคือ หนึ่ง manageable stress หรือเครียดแบบจัดการได้ เป็นความเครียดแบบที่ฟังก์ชันเด่นของเรายังรับมือได้อยู่ และยังสามารถเข้าถึงฟังก์ชันอีก สาม ตัวที่เหลือได้ กล่าวคือฟังก์ชันที่ สอง และ สี่ ถึง สี่ ค่ะ สอง serious stress เครียดจริงจัง เป็นความเครียดแบบที่เราเริ่มจัดการไม่ได้ เราจึงพยายามดึงฟังก์ชันเด่นมาใช้มากเกินไป และเริ่มไม่สามารถใช้ฟังก์ชันอีก สาม ตัวได้ ซึ่งในกรณีของ INFP และ ISFP พวกเขาจะใช้ฟังก์ชัน introverted feeling ซึ่งเป็นฟังก์ชันเด่นของตนมากกว่าปกติ ซึ่งทำให้พวกเขากลายเป็นคนที่อ่อนไหวมากเกินไป และทำสิ่งต่างๆเกินควร รวมไปถึงให้ความสำคัญกับข้อมูลจากประสาทสัมผัสและญาณทัศนะเพียงเล็กน้อย เมื่อมีการใช้ฟังก์ชันเด่นมากเกินปกติและเป็นเวลานานเพราะเงื่อนไขทางความเครียด คนประเภท introverted feeling มีแนวโน้มที่จะกลายเป็นคนที่หงุดหงิดได้ง่าย คนอื่นๆอาจเริ่มหลีกเลี่ยงการให้ feedback เขา หรือรู้สึกว่าต้องคิดก่อนจะให้คำสั่งใดๆกับพวกเขาค่ะ ความเครียดระดับที่ สาม extreme stress หรือเครียดสุดขั้ว เป็นความเครียดที่เรารับมือไม่ไหวแล้ว ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตสำนึกของเราอ่อนแรง ในขณะที่ฟังก์ชันที่อยู่ในจิตไร้สำนึกมีกำลังมากขึ้น ในท้ายที่สุดเมื่อความสามารถในการควบคุมฟังก์ชันเด่นหายไป ฟังก์ชันด้อย extroverted thinking จะปรากฏขึ้นมาแทนที่ค่ะ ลักษณะนิสัยที่บ่งบอกว่าพวกเขาตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย หรือ in the grip มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง Judgment of competence การตัดสินความไร้ความสามารถค่ะ ในช่วงเริ่มแรกของประสบการณ์การตกอยู่ในฟังก์ชันด้อย คนประเภท introverted feeling มักจะ project หรือโยนความกลัวของตัวเองในเรื่องที่ไม่มีความสามารถอย่างไม่รู้ตัวออกมา พวกเขากลายเป็นคนที่อ่อนไหวเป็นพิเศษกับความผิดพลาดของคนอื่น เช่น ไปโฟกัสที่ตรรกะและความจริงที่ถูกต้องแม่นยำ สนใจรายละเอียดหยุมหยิม ช่างเลือกและหงุดหงิดง่าย เมื่อใช้วิธี project หรือโยนใส่คนอื่นไม่ได้ผล กล่าวคือมันไม่ได้ช่วยทำให้แก้ปัญหาจากจิตใต้สำนึก พลังงานลบจากฟังก์ชันด้อยเริ่มก่อตัวเป็นการตัดสินตัวเองอย่างร้ายแรง พวกเขาจึงเริ่มถูกกลืนกินด้วยการตัดสินความสามารถของตัวเอง ทำให้ทุกอย่างดูเหมือนไม่มีอะไรเป็นไปได้เลย บางคนรู้สึกสูญเสียศรัทธาในความสามารถของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นงานง่ายๆก็ตามค่ะ สอง Aggressive criticism หรือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างก้าวร้าว เมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย extroverted thinking ของคนประเภท INFP และ ISFP พวกเขาจะทำการตัดสินอย่างวิพากษ์อย่างเสียเสียหายหาย มีการกล่าวโทษรุนแรง เด็ดขาดเกินไป และมักจะเชื่อถือไม่ได้ การวิพากษ์วิจารณ์ที่มากเกินไป อาจเป็นในรูปแบบของการกล่าวโทษตัวเองทันที หรืออาจจะเป็นการโฟกัสไปที่คุณสมบัติที่น่ารังเกียจของใครสักคนหนึ่ง บางคนใช้น้ำเสียงเหมือนตัวเองเป็นนักกฎหมายที่คอยจับผิด ความผิดพลาดของคนใกล้ตัว ซึ่งในภายหลังจะไปจบลงที่การต่อว่าตัวเองอย่างรุนแรง ไม่ว่าจะเป็นการวิพากษ์ จิกกัดตัวเอง สงสัยในตัวเอง หงุดหงิดงุ่นง่านใจ และไม่ยืดหยุ่นกับตัวเองค่ะ สุดท้ายนะคะ precipitous action หรือการลงมือทำแบบหุนหันพลันแล่น สำหรับคนประเภท introverted feeling ที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย มักจะรู้สึกถึงแรงขับอันท่วมท้นให้ลงมือทำอะไรบางอย่าง โดยมากเพื่อการทำให้ความรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสามารถและเป็นคนผิดหายไป แต่ในขณะที่คนประเภท extroverted thinking ที่ใช้ฟังก์ชันนี้โดยตัดสินใจว่าจะเลือกลงมือทำอะไร INFP และ ISFP เมื่อใช้ฟังก์ชันนี้ในฐานะฟังก์ชันด้อย มักลงมือทำบางอย่างให้ปัญหานั้นบานปลายไปมากกว่าเดิม บางครั้งก็มีปัญหาบางอย่างโผล่ขึ้นมาทั้งที่จริงๆแล้วไม่เคยมีมาก่อน แรงขับ แรงขับที่ ผลักให้ลงมือทำเหล่านี้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นความพยายามที่จะควบคุมอะไรบางอย่าง เพราะในช่วงที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย พวกเขามักจะรู้สึกว่าควบคุมอะไรไม่ได้เลย บางคนรู้สึกเหมือนต้องจัดสิ่งต่างๆให้เป็นระเบียบเรียบร้อย บางคนลุกขึ้นมาจัดระเบียบคนใกล้ตัว ไม่ก็สั่งให้คนใกล้ตัวทำนู่นทำนี่ค่ะ การเรียนรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของตัวเองเมื่อตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย อาจทำให้ใครหลายคนรู้สึกกลัวตัวเอง หรือเริ่มตั้งคำถาม ตั้งข้อสงสัยว่าเราควรทำอย่างไรดี ก่อนอื่นเลย เราต้องทราบก่อนว่าอะไรคือปัจจัยที่ส่งผลให้เราตกไปอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อย ซึ่งสำหรับ INFP และ ISFP มีหลักๆอยู่ สาม อย่างด้วยกัน คือ หนึ่ง การมองโลกในแง่ลบ และการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง สอง ความกลัวการสูญเสียที่จะมาถึงหรือการพลัดพราก และ สาม การถูกละเมิดค่านิยมต่างๆของตัวเอง กลับมาที่ข้อหนึ่งนะคะ การมองโลกในแง่ลบและการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรง INFP และ ISFP รู้สึกว่าบริบทเหล่านี้เป็นสิ่งที่สนับสนุนการปะทุขึ้นมาของฟังก์ชันด้อย แม้ว่าคำวิพากษ์วิจารณ์นั้น จะพุ่งตรงมาที่เขาหรือไม่ คำวิพากษ์ก็ดึงฟังก์ชัน extroverted thinking ของเขาขึ้นมาในลักษณะขาวดำ พวกเขาอาจจะตอบโต้กลับอย่างรุนแรงใส่คนที่คิดลบและช่างวิพากษ์วิจารณ์ สอง ความกลัวการสูญเสียที่กำลังจะมาถึงหรือการพลัดพราก ความกลัวเรื่องการสูญเสียความสัมพันธ์ที่สำคัญ หรือหน้าที่การงานที่มีค่าสำหรับพวกเขา สามารถเป็นตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อยให้คนประเภท introverted feeling ได้ ในบางครั้งแม้จะรู้สึกว่าความเครียดเบาลง เพราะมีคนมาช่วยแบ่งเบาภาระสำคัญให้ พวกเขาก็อาจจะรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียความสามารถในการทำงานตามหน้าที่ในสายตาของหัวหน้างานก็ได้ค่ะ และ สาม การละเมิดค่านิยมต่างๆของตน คนประเภท INFP และ ISFP สามารถตกอยู่ในการควบคุมของฟังก์ชันด้อยได้อย่างรวดเร็ว เมื่อค่านิยมที่สำคัญสำหรับเขาถูกละเมิด กริยาที่นุ่มนวลและความอดทนอดกลั้นที่มีโดยปกติจะกลายเป็นการโปรโมทมุมมองของตัวเองเกี่ยวกับสิ่งต่างๆอย่างแข็งกร้าว ถ้ายิ่งเป็นคำเป็นค่านิยมที่เกี่ยวกับความสามารถของพวกเขาด้วยแล้วจะส่งผลกระทบมากเลยค่ะ พวกเขาอาจมองว่าตัวเองมีความสามารถน้อยกว่าที่เป็นอยู่ อาจหมกมุ่นอยู่กับความผิดพลาดในจินตนาการ และทำให้ตกลงไปอยู่ในการควบคุมของฟังก์ชันด้อยโดยสมบูรณ์ การรู้เท่าทันตัวกระตุ้นฟังก์ชันด้อยช่วยให้เราเข้าใจและรับรู้ความเป็นไปของโลกภายในของตัวเอง ว่าทำไมตนเองถึงมีพฤติกรรมที่แปลกออกไป อย่างไรก็ตามดังที่กล่าวไปข้างต้น ใน อี พี ที่ สิบสอง นะคะ ฟังก์ชันด้อยไม่ใช่สิ่งที่เลวร้าย และต้องป้องกัน แต่มันเป็นการทำงานของจิตที่ช่วยให้เราเติบโตและมีความสมดุลมากขึ้น ในกรณีที่ฟังก์ชันด้อยลุกขึ้นมาทำงาน เราไม่ควรต่อต้าน แต่ควรที่จะเรียนรู้วิธีการอยู่กับมัน เท่าทันตัวเองว่ากำลังเกิดสิ่งใดขึ้นกับเรา และคอยดูแลตัวเองมากกว่าค่ะ วิธีการดูแลตัวเองเมื่อเกิดความเครียดหรือตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยสำหรับคนประเภท INFP และ ISFP ก็คือ ไตร่ตรองสะท้อนคิด ทำสมาธิ มีสติอยู่กับค่านิยมของตัวเอง และจัดลำดับความสำคัญ หาเวลาทำกิจกรรมที่สนุกสนุกและผ่อนคลาย ลองพูดคุยกับเพื่อนหรือคนสนิทให้เขาช่วยสะท้อนความรู้สึกของตัวเองออกมา เพราะว่าบางทีเราอาจจะมองไม่เห็นความรู้สึกของตัวเองก็ได้ค่ะ หาเวลาให้ตัวเองได้อยู่คนเดียวเท่าที่ต้องการ กลับมาโฟกัสในสิ่งที่เห็นว่าถูกต้อง ไม่โฟกัสในเรื่องที่ผิดพลาด รับรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีเวลาในการที่มันจะหายไปเอง และสุดท้ายหลีกเลี่ยงคนที่พยายามจะมาให้เหตุผลเราในตอนนั้นที่เรากำลังอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยค่ะ เมื่อผ่านช่วงที่ตกอยู่ในการครอบงำของฟังก์ชันด้อยไปแล้ว ในแต่ละครั้งเราจะเติบโต และได้อะไรบางอย่างกลับมาเสมอ สำหรับคนประเภท INFP และ ISFP สิ่งที่จะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ in the grip คือ หนึ่ง การยอมรับในความต้องการเชิงอำนาจของตัวเอง สอง การรับรู้ถึงความสามารถของตัวเอง และสุดท้าย การลดอุดมคติลงอยู่ในความเป็นจริงมากขึ้นค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่มาติดตามฟัง ถ้ารู้สึกว่าข้อมูลที่พลอยให้มีประโยชน์ ฝากติดตามด้วยนะคะ สามารถติดตามได้จาก สอง Channel ค่ะ อย่างแรกคือ Channel ทาง YouTube ชื่อว่า Caduceus นะคะ อยู่ในสมุดโน้ตของพลอย Playlist ค่ะ ส่วนอีกช่องทางหนึ่งคือ Page ใน Facebook ชื่อว่า Self Journey ลอง search ดูแล้วก็กดติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ